ก็วันนี้ก็เป็นวันดีก็เป็นวันญาติโยมก็ได้มา มารวมกันด้วยพระก็มารวมกันตามสาขา ก็เป็นวันแห่ง วันครบรอบที่หลวงพ่อสนอง ละสังขารหรือว่า เสียไปเนี่ย <coughs> ก็วันที่ ที่ท่านเสียก็อาตมาก็ เกือบเกือบจะไปไม่ทันเหมือนกัน อาตมาอยู่จันทบุรี ทีนี้ก็ช่วงนั้นก็ช่วงเข้าพรรษาเวลานี้แหละ ก็ รู้ว่าหลวงพ่อป่วยหนักหลวงพ่อไม่ค่อยดีก็เลย ก็เลย เลยให้ ให้เขาตีรถมาจากจันทบุรี ทีนี้มาจนถึงชลบุรีแล้ว ลืมตัดสหะวิ่งกลับไปอีก ก็เลยต้องวิ่งกลับไปตัดสหะใหม่แล้วก็กลับมาใหม่ แล้วก็ พอหลวงพ่อนี่ท่าน เวลาท่าน ท่านป่วยหรือท่านจะลาสังขารท่านไปที่บ้านเกิด ไปที่ โยมเขายกที่ให้ที่กตปุญโญ เขายกที่ให้ให้ให้ ให้หลวงพ่อพักให้เป็นที่พักให้เป็นที่ภาวนาเนี่ย ก็ทุกวันนี้ก็มีพระไปอยู่อยู่ อาตมาก็เลยไปพอไปถึงน้องก็ประมาณ สี่ห้าทุ่มแล้ว อาตมาก็เลยไปไปก็ไปกราบท่านท่านก็กำลังจะมีเวทนาหนักเลย แต่ท่านก็ ท่านก็กัดฟันสู้ พอสักพักหนึ่งอาตมาก็รู้ว่าโอ้ หลวงพ่อเป็นหนักนะก็เลยไปยืนที่ข้างๆท่าน ท่านก็เหมือนว่าจะบอกกับเราเนี่ยว่า ท่านไม่ไหวแล้วอะ อาตมาก็เลยพูดบอกหลวงพ่อถ้าผมแบ่งเอาสักครึ่งได้แล้วผม ผมผมจะเอาสักครึ่งหนึ่งเวทนาหลวงพ่อเนี่ย ก็พอดี พอดีพออยู่ไม่นานแล้วก็ท่านก็เลย อืม นั่นแหละทวารเปิด ท่านก็เลยดูอาตมาก็เลยเมื่อเมื่อเมื่อเป็นอย่างนั้นอาตมาก็เลย เดินยืนออกมาข้างนอก ก็เลยออกมาข้างนอกก็จะรอดูว่า ว่าไอ้ที่ท่านไอ้ที่ ที่ท่านอุจจาระมันนะมันเป็นสีอะไรอยากจะดู พอดูแล้วอาตมาเห็นเป็นสีดำอาตมาก็รู้แล้วว่าหลวงพ่อ คงจะถ้าอยู่ได้ถึงเจ็ดวันนี้หลวงพ่อเก่งมาก แต่คงไม่ถึงหรอก ทีนี้อาตมาก็ นั่งอยู่ที่นั่นสักพักท่านเขาก็สับกระส่าย เหมือนว่า พระที่อุปถากนั้นน่ะที่ ที่อุปถากท่านน่ะเพราะว่าเคยอยู่กับอาตมา ท่านก็บอกว่าเหมือนพระเขาจะหล่อหลวงพ่ออยู่นะไอ้เหมือนเหมือนเหมือนว่าหลวงพ่อสนองยังหล่อหลวงพ่ออยู่ ก็พออาตมา รู้ว่า ท่านกระสับกระส่ายแล้วก็ถ้าอยู่ตรงนั้นมันก็กุฏมันเล็ก ก็เกะกะก็เลยว่าเออเดี๋ยวเข้าไปนอนที่ ที่บุญสำริดที่อาตมาไปทำไว้นั่นแหละ อาตมาไปพักอยู่ที่โน่น ก็เลยข้อตัวว่าถ้าอยู่ที่นั่นเนี่ยเราจะต้องไปแย่งที่นอนเขา เราก็เออไปนอนที่ของเราดีกว่าก็เลยมา พออาตมาออกจากประตูหน่อย ท่านก็บอกไอ้พระที่อุปถากท่านบอกพอหลวงพ่อออกจากประตูก็หลวงพ่อก็ลาสังขารไปเลยหลวงพ่อท่านก็ไป อาตมาก็แปลกใจเหมือนกันนะ ว่าว่าทำไมที่อาตมาไปเนี่ย ระหว่างที่อาตมาเดินทางเนี่ยกลิ่นที่อาตมาได้กลิ่นหลวงพ่อสนองอ่ะ มันจะติดอาตมาไปตลอดเลยนะ ติดรถไปด้วยก็ถามว่า คนที่นั่งไปด้วยหรือคนขับด้วยว่าได้กลิ่นอะไรไหม เขาบอกไม่เห็นมีกลิ่นอะไรเพราะเอ๊ะทำไมเราได้กลิ่นคนเดียว พอได้กลิ่นไปเรื่อย เพราะบ้านเกิดท่านอยู่ที่ อยู่ที่หนองไผ่ พอเลยหนองไผ่แล้วไม่มีกลิ่นหรอกอาตมาก็แปลกเหมือนกันเนาะทำไมพอเลยหนองไผ่แล้วกลิ่นหายไปไหน แล้วก็นึกว่าสงสัย ท่านคงจะนึกถึงกันเนาะ อาตมาก็เลยไปพักไปพักก็พอพอรู้ว่า ไอ อาตมาออกมาหน่อยท่านท่านก็ลาสังขารแหละพระท่านก็ไม่บอกกับเรานะกลัวว่าเราจะเดินจะวิ่งรถกลับไปอีกไปดูหลวงพ่อ เนี่ยท่านก็ไม่บอกท่านมาบอกตอนเช้า อาตมาก็ยังนึกว่าโอ้โห ก็ยังดีว่าเรายังไปทัน ยังยังยัง ยังไปอยู่ทันเพราะว่าที่ที่อาตมาอยู่ได้นี่ก็เพราะว่า หลวงพ่อนั่นแหละ ไปรับอาตมามา อาตมาก็มาอยู่เนี่ยที่สังฆทานเนี่ย มาอยู่สังฆทานก็มาอยู่นาน <coughs> ก็ ก็พอมาอยู่ได้ไม่นาน เอารู้สึกว่าสังฆทานนี่จะ สร้างก่อนอาตมามามาอยู่ปีหนึ่ง พระสังฆทานนี่แก่กับอาตมาปีเดียว อาตมาก็เลย พอมากับท่านก็เลยอยู่กับท่านท่านก็ชวนปฏิบัติ ท่านก็ชวนภาวนา เพราะว่าหลวงพ่อสนองนี่ที่ที่อาตมามาใหม่ๆนี่ท่านท่านจะไม่นอน ท่านจะนั่งหลับ หลังท่านยังไม่แตะพื้น มีปัญหาอะไรมีเรื่องอะไรนี่ ถามท่านได้ตลอด ทั้งคืน ถ้าเราทำความเพียรอยู่ด้วยอ่ะ ส่วนมากถ้าวันพระเนี่ย เขาจะไม่หลับกันเขาจะอยู่กันเนสันชิกกันยันแจ้งยันแจ้งแต่ก็ที่พระที่มาบวชแรกๆอ่ะรุ่นแรกๆอ่ะ จะอยู่กันทน แล้วก็ อาตมาก็เลย เลยอยู่กับท่านท่านท่านก็สอนท่านก็ปฏิบัติว่า ให้ให้ให้หัดทำใจให้ ให้สงบให้ภาวนา ถ้ามันง่วงก็ ให้ จะยืนจงกรมมั่งเดินจงกรมมั่ง รู้ว่าง่วงไงจะไปนั่ง จะจะไปเอาร่างพิง ท่านก็บอก แต่ว่า ท่าน รู้สึกว่าท่านจะไหวอะพอเราเดินเข้าใกล้ปุ๊บนี้ท่านก็จะลืมตาแล้ว เหมือนท่านจะไม่หลับเหมือน พอเราขนาด คิดว่าท่านหลับนะท่านท่าน หลับตามันนิ่งเหมือนเหมือนเหมือนคนนั่งหลับอะแต่พอเราเดินเข้าใกล้ปุ๊บหลวงพ่อท่านตื่นแล้ว หลวงหลวงพ่อท่านก็จะรู้ตัวแล้ว ท่าน ท่านก็จะถามว่ามีอะไรเราก็ระหว่างนั้นเราก็ ก็ปฏิบัติอยู่เรื่อยๆนะ ก็ปฏิบัติบางทีก็บางครั้งก็อดนอนมั่งหลวงพ่อท่านก็ชวนอดนอนมั่ง บางทีอดนอนก็ไม่พอบางทีก็เราก็ เราก็สู้ไม่ไหวบางทีเราก็อดข้าวมั่งอย่างเงี้ย บางทีก็สามวัน ไม่ฉันข้าวสองวันสามวันบางทีก็ สิบห้าวันอะไรเนี่ยในในในลักษณะเนี้ย ท่านก็ชวนปฏิบัติพอเราปฏิบัติได้มันก็จะรู้สึกว่าไอ้ตอนที่เราระหว่างสู้อะ มันเราจะไปไม่ไหว แต่พอเราทนไปทนไปพอเราสู้ได้สักครั้งหนึ่งเนี่ย มันเหมือนจะมีปิติจะทำให้เรานี้มีกำลัง ทำความเพียร แล้วก็ แล้วก็ จะทำให้เรานี่เพลิดเพลินด้วยพอพอใจเราเนี่ยพอมันสงบแล้วเนี่ยมันก็ มันก็อยากจะทำเรื่อยๆพอรู้ว่ามันสงบได้ใหม่ๆนี่เราไม่คิดว่าเรานี่ว่า ความสงบมันมีความที่หยุดคิดเนี่ยมันมี แรกๆเราก็ไม่รู้ อืม เขาบอกว่าถามหลวงพ่อว่ามันมันสงบมันยังไงหลวงพ่อสงบมันก็ไม่คิดอะสิ ถ้ามันคิดมันก็คิดแต่ลมหายใจเข้าพุทหายใจออกโธ เข้าพุทออกโธ มัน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 ก็ถึงมันคิดอยู่ตรงนี้ก็ไม่เป็นไร จะให้มันไปคิดเรื่องข้างนอกไม่ให้มันส่งไปข้างนอกฝึกฝึกมัน เมื่อฝึกว่ามัน ถ้ามันหยุดได้สักหน่อยหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะจำได้มันก็รู้ว่า ถ้าสงบได้เนี่ยมันก็จะมีปิติ มันก็จะรู้ว่าโอ้ความสงบมีจริง แต่พอเราทำไปทำไปทำความเพียรไปความเพียรไปมันก็ เออสงบ ใจ แรกๆมันก็จะอยู่กับลมหายใจพออยู่กับลมหายใจได้สักพักตัวเราเหมือนลอยตัวเบาอย่างเงี้ยในลักษณะแรกๆ อันนี้พูดถึงแรกๆที่ว่า ที่เราอยู่มาได้ที่เราที่เราปฏิบัติมาได้ทุกวันนี้เพราะเราก็อาศัยตั้งแต่แรกๆกันเนี่ย พอมันสงบได้นี่แล้วเราก็จำไว้ว่าโอ้เราสงบได้นี่เพราะอะไรเพราะโอ้เราเอาจิตของเรามากำหนดตรงนี้ เมื่อเมื่อเมื่อเรารู้ตรงนี้ว่าว่ามันสงบได้ตรงนี้เราก็พยายาม ดึงจิตของเราเนี่ยไปไว้ตรงนั้นดึงใจของเราเนี่ยไปไว้ตรงนั้น บ่อยๆบางทีมันเข้าไปได้นิดมันก็ออกมา เข้าไปได้นิดมันก็ออกมาทีนี้เราทำบ่อยๆบ่อยๆนะเข้ามันก็จะสงบได้ พักหนึ่ง พอสงบได้สัก ห้านาทีสิบนาทีก็เริ่มมีปิติแล้ว รู้แล้วว่าอ๋อ เราต้อง ดึงจิตมาแล้วก็มากำหนดอารมณ์อย่างนี้ มันจึงจะอยู่ทีนี้พอเราจะทำสมาธิเรานึกถึงอารมณ์นั้นปุ๊บจิตมันก็จะเข้ามา มันก็จะสงบได้ สงบได้ ได้ได้ ครู่หนึ่งพักหนึ่งก็ออกไปคิดอีกแล้วก็เรารู้ตัวเราก็ดึงมาอีกเงี้ย เราทำอย่างนี้บ่อยๆบ่อยๆพอทำนะเข้านะเข้าเนี่ย ใจมันก็เริ่มมีความสุข มันเมื่อเราทำงานได้เงินนะนะ พอพอมันได้เงินเออ แรกๆก็ได้แค่ วันละร้อยวันละสองร้อยพอนะเข้ามันได้วันละห้าร้อย ได้วันละพันอย่างเงี้ยมันมันก็ อยากจะทำไปเรื่อยๆ มันก็ไม่อยากออกเพราะมันได้เพิ่มไปเรื่อยๆ การทำความเพียรการปฏิบัติของเราก็คล้ายๆกันนะ อืมพอเราทำไปทำไปมันก็จะทำให้มีปีติพอนะเข้านะเข้าก็ ก็คุยกับหลวงพ่อได้พอแรกๆนี่เราไม่รู้จะคุยอะไร พอมันสงบขึ้นมาก็คุยกับหลวงพ่อก็ คุยได้ ก็เลยถามว่าหลวงพ่อ การการปฏิบัติเนี่ย ที่สุดมันอยู่ตรงไหน หลวงพ่อท่านก็บอกว่าที่สุดก็ก็พระอรหันต์น่ะสิแล้วพระอรหันต์เขาทำใจยังไง ก็ไม่คิดเลยสิ ท่านทำใจไม่คิดได้ไหมถ้าถ้าถ้าทำใจไม่คิดได้ท่านก็เป็นพระอรหันต์ได้ อาตมาก็เลยตั้งแต่นั้นน่ะอาตมาว่า เดินขึ้นเข้าอยู่ แต่มองยอดเข้า ไม่ได้มองไม่ได้มอง จิตเรานี่จดจ่ออยู่ยอดเข้าตลอดว่าเมื่อไหร่จะถึงยอด เมื่อไหร่จะถึงยอด ถึงบางทีก็อดหลับอดนอนลำบากเราก็จะจะมองจุดด้วยว่า ทำยังไงให้ใจของเรานี่หยุดคิดได้ ทำยังไงให้ใจของเรานี่สงบได้ทำยังไงให้ใจของเรานี่ว่างได้ ก็นั่นแหละตั้งแต่นั้นมาก็พยายามทำความเพียร จากนั้นมาก็เลยอยู่กับหลวงพ่อมาเรื่อยๆอยู่ไปอยู่ไปก็ไม่ มันก็ลืมบ้านไปมันก็ไม่ เขาชวนกลับไปบ้านเขาบอกยังไม่อยากไป ยังอยู่ตรงนี้อยู่ แรกๆอาจจะมาอยู่สัก แค่พรรษาเดียวก็กลับแล้ว จริงๆใจจริงๆที่ที่จะบวชเนี่ยจะบวชแค่สิบห้าวันเท่านั้นแหละ ทีนี้พอเรา พอบวชได้ประมาณสักอาทิตย์หนึ่งได้มั้ง เจ้าวาดก็มาเสียเจ้าวาดก็คือเป็นลุงหลงของหลวงพ่อเนี่ย แต่อาตมาเป็นหลาน ก็เลยไปอยู่กับท่าน พอดีพอท่านเสียปุ๊บ หลวงพ่อสนองท่านก็ไป พอหลวงพ่อสนองไปอาตมาเห็นปุ๊บนี่ใจมันรักเลย เออบวชทั้งทีนะ เราก็ต้องบวชต้องเป็นพระอย่างนี้สิ มีบาตรลูกเดียวมีผ้าแค่สามผืน ก็ไม่พูดอะไรมากก็ดูท่านสงบ แต่ท่านก็เทศด้วยวันนั้นท่านก็ไปเทศท่านก็เทศนิดเดียวอีก แต่เทศท่าน เทศ มันก็กินใจอยู่ ท่านก็เทศดี เราก็นึกว่าเออ เป็นพระทั้งทีแล้วบวชทั้งทีเราก็ต้องเป็นพระอย่างนี้ อาตมาก็เลยพอ พอเผา เผาหลวงปู่เสร็จสับเรียบร้อยแล้ว ใจเราก็นึกแล้วล่ะเราบวชทั้งทีเราคงอยู่ที่นี่ไม่ได้แล้ว ต้องไปเป็นพระอย่างนี้ต้องห่มห่มผ้าสีนี้ พอเห็นสีผ้าปุ๊บนี่ใจมันรักเลย ก็เลยก็เลยมากับท่านก็เลยว่าพอพอเผาเสร็จสับเรียบร้อยก็เลยไปลาโยมพ่อโยมแม่ว่าว่า บอกไม่อยู่นะ จะไปอยู่ไกลแล้วจะไปกรุงเทพแล้วจะไปอยู่จังหวัดนนท์ อาตมาก็เลยไปลาลาแล้วก็เลยตามท่านมาเนี่ยพอมาท่านก็เนี่ยได้มาชวนมาปฏิบัติ มาอยู่ถึงทุกวันเนี่ยมาปฏิบัติได้ทุกวันเนี่ย แต่พอทำไปทำไปมันใจมันก็อยากจะจะให้ถึงตรงนั้นน่ะ เดินทีไรก็มองยอดเข้าแต่ก็เดินไม่ถึงสักทีหนึ่ง ดูเหมือนมันง่ายง่าย อืมเขาบอกว่าเป็นพระอรหันต์ก็คือไม่คิดดูมันง่ายง่าย อืม บอกโอ้โหมันไม่คิดนี่มันยากนะหลวงพ่อมันไม่ใช่ง่าย ท่านก็บอกว่า ท่านก็บอกว่า มันจะไปยากอะไรก็ให้ให้เราอยู่เฉยๆนั่งเฉยๆ ไม่ให้เราทำอะไรนะให้เรานั่งเฉยๆก็เราไปทำงานนะไอ้นั่นยากกว่า อืม อันนั้นลำบากกว่าเราก็นึกเออใช่ อืม ใช่แต่ว่าใจเรามันมันไม่หยุดนะ มันไล่ตลอด ถึงว่าไล่ก็ไม่ใช่ว่าไล่ขึ้นสูงนะโยม เหมือนมันน้ำเหมือนกันเนี่ยน้ำนี่มันไล่ลงต่ำนะ มันไหลไปนี่ลงต่ำที่สุดมันก็คือทะเล อืม อันนี้ก็เหมือนกันนะ อืมเราปฏิบัติไปปฏิบัติไป ที่สุดก็คือความว่าง คือความสงบแล้วก็โอ้แต่แต่ว่าเรามันต้องมองย้อนเท่านั้นเนี่ย แต่ถ้าเราไม่มองย้อนเราก็จะไม่รู้ได้ อืมเพราะฉะนั้นแล้วชีวิตเราเนี่ย มัน มันที่จะกลับมาอีกมันก็คงจะยาก ถ้าไม่มีบุญไม่มีกุศลไว้พอสร้างบุญสร้างกุศลไว้พอ จะกลับมาก็คงยากเพราะใจเราเนี่ย เอาเอาไม่ต้องมากหรอกให้มาอยู่กับตัวเราเนี่ย ให้มาอยู่กับตัวเรามาอยู่กับผมขนเล็บฟันหนังหรือ ให้เรามาปฏิบัติดูลมหายใจหรือมาดูผมขนเล็บฟันหนังแล้วเนี่ย โอ้มันยังอยู่ไม่ได้นานเนี่ยแป๊บเดียวแต่มันไปอยู่กับคนโน้นไปอยู่กับคนนี้ไปอยู่กับเรื่องโน้นกับเรื่องเนี้ย ไม่ต้องบอกมันเลยมันไล่ไปเอง มันหลุดไปเอง อืม มันไล่ไปเอง เพราะฉะนั้นเพราะนั้น จิตที่จะมาอยู่กับตัวได้เนี่ยมันเมื่อเราเดินขึ้นเข้าเนี่ยมันเดินเหนื่อย เวลาขึ้นเข้าเนี่ยมันเหนื่อย อืมแต่พอถึงยอดแล้วมันก็จะสบายเอง แต่เดินลงเข้าเนี่ยมันไม่เหนื่อย มันน้ำยาวขึ้นเข้านี่ยากแต่ให้ปล่อยถ้าลงเข้านี่เราปล่อยมันก็ลงมาเองได้ จิตเราก็จะเป็นเช่นนั้นแหละมันจะลงตามเพราะฉะนั้นแล้วเราก็ไม่ควรจะประมาท วันนี้ก็เป็นวันเนี่ย ครูบาอาจารย์ก็ไปให้เราดู เราเราก็ไม่สามารถที่ว่าเราเนี่ย พวกนี้จะตายหรือวันนี้จะตายเราก็ไม่สามารถที่เราจะรู้ได้ เพราะฉะนั้นถ้าเรามา เรารู้ตัวก่อนอย่างเงี้ยเราก็เตรียมไว้ก่อนเตรียมตัวไว้ก่อนตาย เราก็จะเราก็จะไม่ประมาท เราอยู่นี่เราก็นึกถึงว่าเออ บางทีใจเราคิดโน่นคิดนี่อยากได้โน่นอยากได้นู่นเพราะเราจะอยากได้เอาไปทำไมมากมายก็เอาแค่พออยู่ได้เดี๋ยวเราก็ต้องตายแล้ว ทำไปที่เหลือไว้ เราก็ไม่ได้เอาไปด้วย ก็ทิ้งมาให้คนล่างเขาก็ใช้เขาก็เข้าสบายให้เราก็เหนื่อยทับตายอะไรก็แต่ทำนองเนี้ย เพราะฉะนั้นแล้วเราก็ไม่ควรจะมาประมาทเรามีชีวิตอยู่ จะไปจะไปให้เขาสมดก็ไม่ควรจะไปใช้สมด ควรจะทำให้กับตัวเอง สร้างให้กับตัวเองบ้าง ถ้าไม่งั้นนะเดี๋ยวเราก็จะไม่ได้อะไร จะไม่ได้อะไรไปเลย จิตเราเนี่ยถ้าปล่อยไปข้างนอกเนี่ยมันเพลิดเพลิน บางทีมันลืมตัวมันล่งตัว ยิ่งเข้าสารเสริญเยินยอด้วยแล้วยกย่องด้วยแล้วก็ลืมตัวเลย ทำจนลืมตัวเลยให้จนลืมตัวเลย เพราะฉะนั้นเราเราที่เราที่เราจะไปได้ก็คือว่า เราสร้างตัวรู้ตัวเนี่ย ให้ให้ดีที่สุดให้มีสติให้มีสติมีสัมปชัญญะ ควรจะสร้างให้กับตัวเองว่าเราไม่มีทานก็อ่ะทำซะ เราไม่มีศีลก็ให้ทำว่าศีลนี้เปรียบเสมือนว่าถ้าเป็นต้นไม้ก็คือว่า เป็นราก เป็นรากเหง้าของต้นไม้เลย เมื่อรากดีเนี่ยเมื่อรากดีว่าโคนดีเนี่ย ก็จะทำให้ต้นงามได้ ทำให้ต้นใบงามได้ เมื่อเมื่อ เมื่อต้นมันงามเมื่อต้นมันใหญ่แล้วมาถึงคราวก็จริงๆแล้วดอกผลเดี๋ยวมันออกเอง เพราะฉะนั้นแล้วมันเรา เราอยู่ทุกวันเมื่อเราสร้างคุณงามความดีเนี่ยความดีเนี่ยเราไม่ต้องให้ใครบอกเรา เราควรจะจะบอกว่าเมื่อไหร่ เมื่อไหร่มันจะดีพอเรื่อยๆเมื่อไหร่เราทำไปเนี่ยเมื่อไหร่มัน เมื่อไหร่มันจะดีเมื่อไหร่ใจเราจึงจะมีความสุข มันก็พูดไม่ได้เมื่อเราเขาให้เรากินข้าวเนาะเราก็กินไปเถอะ เดี๋ยวอิ่มแล้วมันรู้เอง แต่พออิ่มแล้วมันรู้เองไม่ต้องว่าถามว่า ขี้ขี้คำอิ่มขี้ชามอิ่มเราไม่ต้องไปถาม กินไปเถอะเดี๋ยวพออิ่มเราก็รู้เอง ใกล้จะอิ่มก็รู้เอง เมื่ออิ่มแล้วทีนี้เราก็สบายแล้ว ก็เหมือนว่าคนว่าไม่ต้องไป เหมือนคนอิ่มข้าวก็ไม่ต้องไปกินอีกแล้วมันก็สบาย มันก็มีแต่ความสุขเพราะจิตเราก็เช่นเดียวกัน จิตเราก็เช่นเดียวกันเมื่อเราปฏิบัติไปปฏิบัติไปเนี่ย เราทำไปเนี่ยมันก็สงบมั่งไม่สงบมั่งสงบมั่งไม่สงบมั่ง พอมันพอมันถึงคราวก็จริงๆมันก็จะสงบเลย ก็จะสงบปุ๊บไปเลย การ การทำความดีเนี่ยมันก็บางทีก็ต้องอาศัยเวลาบางคนพอเข้ามาก็ อยากจะเอาสำเร็จเลย จะให้ได้ผลเลย มันก็ไม่ไม่มันก็ไม่ใช่ว่าจะได้กันง่ายๆของแบบนี้ไม่ใช่ว่าจะได้กันง่ายๆแต่ทีนี้ถ้าถ้าเราทำได้แล้วเนี่ยมันง่าย เหมือนเราทำเงินทำทองมันมันมันอยู่ในตัวเราเนี่ยเราจะออกใช้เนี่ยมันง่าย พอมันมีแล้วเนี่ยมันง่าย จิตเราก็เช่นเดียวกันถ้าสงบถ้าเราเอาอยู่แล้วเนี่ยมันง่ายถ้าเราอยากจะสงบรู้ตัวปุ๊บมันก็มันก็หยุดเลยมันก็ดับเลย จิตเราก็จะนิ่งเฉยๆถ้าให้มันว่างมันก็ว่างเลย มันมันจะเป็นในลักษณะนั้น เพราะฉะนั้นแล้วแต่ถ้าเราไม่ฝึกไว้เนี่ย มันมันไม่ได้ มันงัวควายช้างมาที่เรายังเอาไม่อยู่ที่ที่เรายังยังไม่ฝึกไว้เนี่ยอยู่ๆเลยจะมาจับใช้งานเลยไม่ได้ต้องฝึกให้เป็นงานก่อน เมื่อเป็นงานแล้วเนี่ยนะ เราจะปล่อยไปไม่จะไปอิสระไปกินหญ้าไปทำอะไรไปปราบฝูงก็ก็ก็สุดแล้วแต่เถอะ แต่ถึงคราวที่เราจะมาใช้งานปุ๊บเนี่ยจับมาปุ๊บ ทำงานได้เลย ถ้าช้างก็เอามาลากสูงแล้วมาขี่ได้เลยมาก็เอามาขี่ได้เลยเพราะเราฝึกไปแล้ว จิตเราก็เช่นนั้นเนี่ย ใจเราเนี่ยที่เราปฏิบัติที่เราทำทำทำไปเนี่ย ถ้าไปถึงเวลาปุ๊บ เราต้องการที่มันจะสงบเราเราต้องการจะหยุดหยุดปุ๊บเลย ถ้าจะไปมันก็มันมันไปมันก็ไปแบบ ของที่เป็นงานแล้วอะ มันก็ไม่เป็นไร อย่างเมื่อโยมขับรถไปแล้วเนี่ย มันก็ง่ายใช่ไหม พอ ถึงคราวเราจะไปไหนเราขึ้นรถปุ๊บเราก็ขับไปได้เลย เพราะเราเป็น แต่ถ้ายังไม่เป็นเนี่ยมันไม่ง่ายไม่มันมันก็ยาก เพราะฉะนั้นเราเราก่อนที่เรายังมีสติสัมปชัญญะเรายังดีอยู่ กำลังเรายังดีอยู่เนี่ยเราก็ไม่ควรจะประมาท เราก็ควรจะฝึกของเราไว้ ห้านาทีสิบนาทีเนี่ยเป็นบุญมาก เขาบอกว่ากายใครทำใจ สงบแค่ งูแลบลิ้น ช้างสะบัดหูหรือไก่กระพือปีกเนี่ย เขาบอกได้บุญมาก ได้มากกว่าเราไป สร้างโบสถ์สร้างศาลาสร้างวิหารอีกต่างๆอีก เพราะเขาสร้างพวกนั้นใจเขายังไม่รู้เลยว่าเขาสงบยังไง แต่ถ้าเรามาฝึกไว้ได้เนี่ยมันก็จะเป็นบุญเป็นกุศลของเรา เพราะชีวิตเรามันไม่รู้นะวันตายเราจะมาในวันพวกนี้เราก็ไม่รู้ หรือว่า พรุ่งนี้เราจะป่วย หรือว่า อีกสองวันหรืออีกอาทิตย์หนึ่งเราจะต้องเข้าโรงพยาบาลเราก็ไม่รู้ได้ เพราะเพราะฉะนั้นเราแต่ถ้าเรามีไว้ก่อนเนี่ยมันดี ซึ่งเราจะ ป่วยตอนไหนเจ็บตอนไหนเพราะเรามีทุนของเราแล้วเนี่ย เราก็จะอยู่ของเราได้ เหมือนว่า มันมันคนมีบ้านอยู่เนี่ย พอมีภัยอะไรขึ้นมาก็ เราก็ทำใจของเราสงบได้เพราะเราได้สร้างเราไว้แล้ว เพราะว่า คนเราส่วนมากมันก็จะลืมตัว พอได้อะไรขึ้นมาก็จะลืมตัว ก็จะเหมือนคนว่า ถูกหวยอันเนี้ยใช้ลืมเนื้อลืมเนื้อลืมตัว ถูกรางวัลที่หนึ่งเลี้ยงเขาไปเที่ยวโน่นเที่ยวนี่ไม่ไม่เคยได้คิดจะสร้างเนื้อสร้างตัวเลย ใช้กินเล่นอย่างสนุกสนานอย่างอย่างสะดวกสบายเลย ไปไปลืมไปรู้ตัวนู่น ตอนใช้หมดแล้วโอ้โหพอหมดแล้ว เราต้องกลับไปทำเหมือนเดิมอีก ก็ต้องไปเหนื่อยเหมือนเดิมต้องไปรับจ้างเหมือนเดิมอีกอย่างเงี้ยไอ้ตอนมีก็ไม่ได้คิดอะไร ใจยังลืมตัว เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยตอนนี้ที่เรามี สติสัมปชัญญะมีกำลังอยู่ เราต้องนึกถึงตัวเองให้มากเพราะว่า เราเป็นอะไรกันเราก็เป็นคนเดียวตายก็ตายคนเดียว ป่วยก็ป่วยคนเดียวตายก็ตายคนเดียว ใครก็มาแทนเราก็ไม่ได้ เห็นเขาป่วยเขาดิ้นรนเนี่ยจะไปแบ่งกันสักครึ่งก็ไม่ได้ เพราะฉะนั้น ในที่สุดเราก็จะไม่ได้อะไรไปเลย เพราะฉะนั้นแล้ววันนี้เป็นวัน ครบวัน เสียของครูบาอาจารย์ เราก็ก็มีโอกาสให้ครูบาอาจารย์มาพูดมาเทศน์หรือว่า มาสั่งสอน ให้ระลึกนึกถึงตัวเองว่าเราเนี่ยได้ทำอะไรได้มีศีลหรือยัง ได้ ทำใจสงบได้หรือยัง ให้นึกถึงตัวเองถ้ายังไม่ได้เราก็ควรจะ ควรจะระลึกนึกถึงตัวเองให้มากๆเพราะฉะนั้นว่า ชีวิตเรานี่มันนิดเดียว เข้าไม่ออกก็ตายแล้ว ออกไม่เข้าก็ตายแล้ว อืม บางทีก็ นึกว่าตัวเองไม่ตาย เดินไปไปนั่งรถไป บางทีก็รถเนี่ยก็วิ่งเป็นร้อยร้อยยี่สิบร้อยสามสิบ เจ็ดสิบแปดสิบอะไรเนี่ยแค่พริบตาบางทีก็ รถชนซะชนกันบางทีเราก็ตาย ทีเราก็ไม่รู้ตัวว่าเราจะตาย ทีนี้ถ้าเรารู้ทำไว้แล้วเนี่ยมันแป๊บเดียว มันแป๊บเดียวมันนึกได้และนึกได้แป๊บเดียวมันก็จะมันก็จะทำให้เรานี้ ให้มีที่ที่เกาะมีที่ยึดเหนี่ยวมีที่พึ่ง เรารู้ว่าเออนี่เราเรารู้ตัวว่าเราจะตายแล้วนะเราก็นึกถึงบุญของเราไว้นึกถึงกุศลหรือนึกถึงที่เราได้ฝึกของเราได้หัดไว้ เราก็จะมีที่พึ่งเราก็จะไปยังยังมีความสุข เพราะคนเราจะไป สู่สุคติมันก็ต้องหัดฝึกสุคติตั้งแต่ตอนนี้ก่อน ถ้าตอนนี้เราทำจิตของเราสงบได้เราก็สุคติได้ ถ้าตอนนี้เรายังสงบไม่ได้ มันก็มันก็ยังสุคติไม่ได้เราจะไปไหนก็ไม่รู้ เพราะคนเราเนี่ยอันไหนมาก่อนมันก็ไปอันนั้นก่อน เพราะจิตเราเนี่ย คนเราก่อน ก่อนที่จะคิดเนี่ยมันมีภาพมารับแล้ว ทีนี้ถ้าเราไม่รู้ก็ นึกว่าเออ นึกว่า อะไรโผล่ขึ้นมาก็จับอันนั้นเนี่ยมาคิด อะไรโผล่ขึ้นมาก็อันนั้นเนี่ยมาปรุง นั่นแหละไอ้ภาพที่มันที่เราให้เห็นมันมารับเราวันนี้ เพราะฉะนั้นคนที่ทำความสงบนี่จะรู้ จะรู้เลยเพราะว่ามันไอ้ที่ไอ้ที่ภาพที่มารับนั้นสิ่งที่เราทำสำเร็จแล้ว เพราะฉะนั้นแล้ว ก็ ที่โยมให้อาตมามาพูดวันนี้ก็พูดมาเล็กๆน้อยๆนะอาตมาก็พูดมาพอสมควร ก็สุดท้ายนี้ก็ขอให้โยมได้มางานครูบาอาจารย์วันนี้ก็ขอให้มีความสุขมีความเจริญ ปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดก็สมความปรารถนาทุกคนทุกท่านได้เถิด